สวยปะ สวยไหม
Same in the
วันเกิดเมีย พ่อใหญ่ทำให้
Same in the shop, eh?
เรียกว่าเหมือนกับในร้านขนมเค้กไหมที่เขาทำขายเป็นบาร์ ดับดับดับเรียงเรียงเรียง
This one for the chef.
นั่นน่ะ สำหรับคนทำเพิ่นว่า
Oh, เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวโอ้ นั่งรถเว้าไทยเก่งเก่งตัวเปรี้ยวก็ว่าเป็น
White. <laughs>
I say you good speak in Thai. You can say เปรี้ยวเปรี้ยวอยู่ Have white Thai can I need to speak Thai a little bit นะ
A little bit, eh?
เปรี้ยวเปรี้ยว I give you เปรี้ยว
This one not good. Two. This one.
ให้เบิ่งหน้าคนทำเลยจะรอบ่ เนี่ยล่ะหน้าคนทำขนมเค้กมันเบิ่งเค้กมัน
Okay, next one. Okay, put the cream now.
เดี๋ยวด้วยแต่ระหว่างที่รอแกเอาครีมใส่ในนี่เน็ต นี่ไก่ ก็ฝีมือสามีคือเก่าอะไรจะไก่ก็ได้อบในไม้ไอตู้อันนี้ก็ได้แกทำให้ จะเป็นไก่หนึ่งตัว แล้วก็คะเนไอเค้ก ประมาณปอนด์หนึ่งมั้งทันในร้านขายก็ได้
Okay.
ปอนด์หนึ่งหรือปอนด์ครึ่งอะไรจ้ะเบิ่งเด้อ ตั้งใจมาก ตอนเย็นเน็ตว่าจะไปซื้อหอยแครงอยู่ตลาดตอนไปรับน้องทายไม่รู้มีไหมหอยแครง จะมาห่อกินกับผักสลัด โอ้ยขอไปเลยแต่เรื่องขั้นคอ
Okay?
Yeah, beautiful.
There you go.
Finish.
Finished.
สวยว่าจะสวยงามตามท้องเรื่อง
Now I have to put in the fridge.
เคลียร์ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะจ๊ะเพราะตอนเย็นนั่นแหละถึงจะพากันกินไก่ โอ้ย36แล้วคือรู้สึกเฒ่าแต่ นอ
You can eat this with Amanda.
นี่ค่ะ กินสตรอเบอรี่กัน
กินสตรอเบอรี่ต่อ หวาน
เชื่อมก่อน
หวานไหมแม่
หวานตาปิด ฝนว่าหวานเหมือนสตรอเบอรี่เชื่อมกัน
เอาลูกนี้หน่อย
กินหมดไหม
เบิด
ป้า อัน
หวานหวาน
หวานจนตาปิดเนี่ย ฝนตัวอีดีเด้วันนี้วันเกิดแม่ตัวแม่บาปเด้อ
มาบาป
แม่นบาปอีดีล่ะ
มาบาป
บรรยากาศฝนตกเลยจ้ะมืดครึ้มหมดมืดหมดเลย
ดีแล้วที่พ่อไปเรียนได้บรรทุก บ่สันกลับมามันได้เป็นลูกหมาตกน้ำแน่นอน
เมื่อเช้าไปส่งน้องไทยฟ้าวสัญญาณฝนตกมาถึงบ้าน
ตกพอดี
ตกไปเนี่ย ไงว่าโอ้ เปียว มากไหล
ตักบ่ขึ้น
อ้ำ มากไหล บ่ต้องห่วง น้องฝนหา ผู้ใดก็บ่สู้เพิ่นหรอก มาค่ะเด้อกินสตรอเบอรี่ หนาวแท้
ว่าหนาว ร้อน
นึกถึงต้องไปรับน้องท่ายจังหน่อยนี่อีก2 ชั่วโมงโอ้ยสิบ่ได้อัน อะไรนะฟันกระเตอขบกันเพิ่นบ่
แม่เขาบอกเอาห่มแม่ไอ้ทาเลยไปโรงเรียน
ลืม เพิ่นได้เอาผ้ายางเอา ได้ถามเป็นหยังคือไม่เอาร่มใส่กระเป๋ามาเพิ่นว่าลืมเพิ่นว่า
บ่ห่มอยู่ในตู้เสื้อผ้าแม่คุณ
ให้มันไปแล้วเด้ ให้ตั้งแต่ปีที่กายพุ่น ว่าให้เอาไว้
ห่อนบ่มี
ไปใส่
มันเอาคืนแม่แล้ว
คือบ่มีอยู่ที่แม่
เริ่มเฮเท่าแล้ว
หั่นล่ะสิ
อันนี้นอนนะ
ไปเบิ่ง เปรี้ยว เสียงดังแน่จังหน่อยด้วยจ้ะอันข้างบ้านเขาต่อเติมบ้าน อันนี้พากันมานั่งกินหน้าบ้านมัน แป๊บนึง เสียงเขาปั่นปูนไงอันปูนสำเร็จนั่นไหม รู้เลยว่าถ้าว่าปั่นแบบนี้คือปูนสำเร็จปูนกาวอันไหม
แม่คืออยู่
โอ้ยก็เฮ็ดงานก่อสร้างมาก่อนเนาะ
เอ๊ะ สตรอเบอรี่
เปรี้ยว ท้องฟ้ามืดไปเบิดเลย ไม่มีแดดเลยแม้มือนี่
เออเบิ่งท้องฟ้าบ่เป็น ว่าฝนสิตกหรือบ่ตก
ฮะ Sorry, what you say? Are you talk to me? หูแว่วบอก
อือฮึนอนยังมาทันได้ยินแดดเอิ้นเลย แม่หูแว่ว ที่น้ำมันจะไปเฮ็ดน้ำปั่นได้เลยนะเนี่ย
อมเปรี้ยวอมหวานลูกนี้อมหวานบางลูกก็เปรี้ยวเปรี้ยว
จืดด้วย
น้ำเทียมโอ้
น้ำเชื่อมครับ
ปวดท้องจังหน่อย
เป็นยัง
ซดน้ำ
เหมือนเขาใส่สีเลย
บ่ไหวแล้วเปรี้ยว อ้าว เดี๋ยวเบิ่งเด้อ สดคักสดแน่ กินดีดี
น้ำมันแค่
แซ่บเลย ยินแม่หัน
ให้กินเลย
เปรี้ยว
นั่งกินเลย
อย่าซดน้ำหลายมันจะปวดท้อง
เป็นหนัง
มันสิปวดท้องน้องฝนนี่กวนอีหลีเด้อแต่วันนี้วันเกิดแม่ก็ยังกวนอยู่เด้ ซื้อหยังให้แม่ค่ะวันเกิด
กระเป๋า
ว่าอยากหัวน้องอันพี่เพิ่นเมื่อวานแม่เอาเลยจัดเลยนะแม่อยากได้สีทาเล็บอะไรพูดเป็นแม่ก็เอ้ยหวานหมดแล้ว ทำท่าว่าจับแม่ชอบสีไหนแม่เอาเลยนะแต่อย่าให้เกิน100นะแม่นะ โอ้ยรู้ว่า ถ่ายเอามาแค่นี้เองมันว่ะ เฮ้ยว่าจับเอาจับเอาแล้วผมแม่ก็จับอย่างเดียวตัว แม่นวันจันทร์เขาเปิดอันข้างแล้วแม่
นู่นซื้ออย่างมัดผมให้แม่นำ
ว่าอันตัวน้อยๆจังสีมีเงินหลายกว่าแม่ด้วยแต่เดี๋ยวว่าบ่มีเด้ ให้เขารู้จักอันนี้เอาไปกี่บาทพ่อเขาไปได้เอาไปเบิร์ดแต่เขาอ่ะ แอนดู
โอ้ บ่ทันแหละ <laughs>
นะคะตอนเย็นเนี่ยจะถ่ายบรรยากาศวันเกิดเน็ตให้ดูเนาะ แต่คลิปนี้เน็ตคิดว่าเน็ตจะลงพรุ่งนี้เช้านู่นแหละเน็ตไม่ได้ลงวันนี้หรอก
มันเราคลิปวันเกิดเด็กค่ะ
เพราะทั้งคลิปวันเกิดทั้งคลิปขนมเค้กเนี่ยจ้ะเน็ตน่าจะลงพรุ่งนี้ด้วยจ้ะ ขออภัยเด้อผู้ใดที่ทาเบิงเมื่ออื่นผู้ใดจ้ะ
Yeah.
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs>
มันปีนี้แล้วเปรี้ยวก็ได้
You finished? Oh my God.
Have more.
Tomorrow. You have on your cake.
ตอนแรกเด้ เฮ้เฮ้
เน็ตน่าจะไปลงวันที่22นู่นเลยจ้ะคลิปเนาะวันนี้วันที่21วันที่22นู่นแหละเน็ตจะไล่เอามาลงให้เบิ่งด้วยจ้ะบรรยากาศวันเกิดก็ จะมี เป่าเค้ก แล้วก็กินอาหารร่วมกับ
นี่ผม
สามีแล้วก็ลูกสาวนี่แหละจ้ะบ่มีผู้ใดดอก สี่คนตามระเบียบ
บริเชิญ
นี่แหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกทีต้องไปเทเวนโดได้นี่บ่ไป วัน ยัน
Mom not give you a strawberry? No?
นะ
Oh.
ซิมบ้า can have cake tonight.
Tonight can have a little bit, eh?
นี่แหละ
Yeah?
นั่นรีบจะบิดหรอก
Little bit cake tonight.
ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า ถ้าชอบคลิปวิดีโอไหนก็
บริไปเที่ยววันโด
กดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เน็ตทำคลิป วิดีโอ เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ทำได้ เบิ่งเบิ่ง
บ่ช่วยดอก <laughs>
เบิ่งเบิ่งคนบางคนเฮ็ดงานการบ้าน ปิดท้ายคลิปด้วยนกให้ดูนกฝนทาสีแล้วทำการบ้านเบิ่งรถผู้สาว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบาย
โอ้ยท่าสวยๆนี่
จ้าจ้า บายซียู ค่ะ
อันนั้นสามีสุดที่รอรอบ่ไปแล้วจ้ะ
<coughs>
เอาละแค่นั้นละจ้ะ